ในอำเภอเกาะสมุยนำพสกนิกรชาวเกาะสมุยทุกหมู่เหล่าร่วมเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2568 เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมสมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน โรงเรียนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายอมรชุมช่วย ในอำเภอเกาะสมุย เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนายสานิตหมวดมณี ผู้พิพากษาประจำศาลจังหวัดเกาะสมุย นายอัดวิชยานุรักษ์ ผู้ช่วยสำนักงานอัยการจังหวัดเกาะสมุย นายรามเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมพิธี นายอำเภอเกาะสมุยประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ถวายความเคารพ เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระสงฆ์จำนวน 10 รูป เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ถวายผ้าไตรจำนวน 10 ไตร จากนั้นนายอำเภอเกาะสมุยนำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ โดยมีพระครูสิริธิปคุณากร เจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย และคณะสงฆ์จากวัดต่างๆ ในอำเภอเกาะสมุยจำนวน 39 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา ในอำเภอเกาะสมุย เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจัดขึ้นณบริเวณชายหาดชุมชนบ้านหน้าทอน หมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นักเรียน นักศึกษา จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนเข้าร่วม เพื่อร่วมกันเก็บขยะที่ถูกคลื่นทะเลซัดมาเกยชายหาด ทำให้บริเวณดังกล่าวไม่สวยงาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ อีกทั้งส่งเสริมให้ประชาชน ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกจิตสำนึกให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน